เหมู
จ้ะ
ตำนัว
ตำนัว
เป็นยังไงขายดีไหม
ขายดีไหมคะ
ขายดี
วันละ 15 ครก
ขายดีตะพือตะพือนะคะ
อันนั้นการร้านน้ำคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
พอได้ขายอยู่
พอได้ขายเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าแซ่บ
ที่เย็นเลาะฉันหาไม่เห็นเลย
แซ่บจ้ะ
แซ่บอร่อยมีน้ำทุกชนิด
เผ็ดไหมคะ
บ่อเด้อบ่เผ็ด แตงโมก็มีได้จากเดินร้านเจวินคุ้มสาหลวง
จ้ะ
จะย้ายมันกระเด็นหา
บ่ให้มันกระเด็นเลยบ่จ๊ะ
<laughs> บ่จ้ะ ร้านนี้ดังในคุ้มสาหลวงนะจ้ะเด้อใครผ่านมาต้องแวะกินจ้ะ
จ้ะ
กล้วยไผ่นี่
กุยปะทง
กล้วยยายทง
อ๋อเราฝากขายบ่
10 บาท
อันฝนตกกับตำมะเขือกับบ่แหลก
ปลาร้านัว
ปลาร้าต้ม
ต้มเอง
ต้มเองนะคะมะเขือกับตำบ่แหลกนะคะ
<laughs> ฝนตกพวกเป็ดหยาบบ่ได้ตาก
บ่มีแดดค่ะ
<laughs>
น้ำลำไยนี่บอกเลย
บางทีจ้ะน้ำลูกยายคุณแม่10 บาทเต็มแก้วจ้ะ
<laughs>
เอาว่าขายน้ำนี่เอาแต่กำไร
เอาแต่กำไรบ่ <laughs> บ่แม่นบ่เอาแต่ทุน
ทุนไม่เกี่ยว
บ่
<laughs> ยันว่าได้ขายก็พอ
ทุนไม่เกี่ยวนะคะ
เอาแต่กำไรลูกเดียว
ค่ะ
ว่าได้ก็ไปครอบผมได้อยู่ อันนี้ก็จัดพิเศษ
ราคา น้ำลายแตก
น้ำลายแตกนะคะ
มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะเด้อเส้นทางไปวังสวนกล้วยจ้า
<laughs> อย่ากายไปนะเนาะเด้อค่ะ
โอ้โทษ อย่ากายเด้อ
ใส่หยัง
อันนี้ผู้ซิมจ้ะ อีเตอร์แซ่บอยู่ปะคะ
Very good.
Very good ฮะเพิ่นเว้าภาษาไทยบ่ค่อยเป็นจ้ะ
มึงมาจากอเมริกา
มาจากอเมริกาบางนาบ่
อเมริกาบางนา
นี่ก็ได้
รถเจ้าไปกี่ละ
อันดีใจ
<laughs> มัน
เอาคุณได้ทอดเอาไอ้หมอ
ทอดนะ
ไฟ
ไฟ
ปิง
บอด
ฝนตก
ถ่านมันจะมอดกับฝนตกเลย
เอาละมาเอาละลูก
ก็เลยต้องได้ ปิ้ง ไอ้ทอด
ไอ้หมูมันบอกอีจำประแดก
เอาลูกศิษย์จับมาเลย
จ้ำก็จ้ำนะ บ่ได้เว้าได้
กับชาเย็นให้ที่
สั่งอันนี้อะไรเหล้าเหรอลำไยเหรอ
นี่ยังตัวนี้ นี่ชาบาทอ่ะ
แม่มเออนี่นี่นี่แม่มนี่นี่นี่มานั่งลง
ไปอันนึง
นั่งลงมามาเร็ว เอตะโบ
มากินส้มตำด้วยจ้าสวัสดีจ้าดู
เสมอเดิมแม่การอิสระยังอะไรก็เชื่อสระจะเลยช่วมตะมึงเท่าพญาเท่าโว
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากินส้มตำด้วยจ้า
จะเล บ้านไหนเลยอาเท่าเลยโวโวจะเลย
จ้า
เสมอ